ลูกค้าสแกนสั่งอาหาร ปริ้น Order อัตโนมัติไหม ดูกันเลยครับ ก็สมมติลูกค้าสั่งมาจากโต๊ะแปดนะครับผม ก็เดี๋ยวลองสแกนกันเลยครับ จากนั้นก็กดเปิดเหมือนเดิมครับผม เมนูก็สั่งเป็นข้าวข้าวผัดกุ้งแล้วกันนะครับหนึ่งแล้วก็เมนูน้ำเอาเป็นน้ำส้มแล้วกันนะครับสองรายการ สั่งอาหาร
Order มาแล้ว
ออเดอร์ก็ปริ้นอัตโนมัตินะครับก็มาจากโต๊ะแปดข้าวผัดกุ้งหนึ่งแล้วก็น้ำส้มหนึ่งทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการคิดเงินนะครับ ก็กดคิดเงินเลยครับผม ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าให้มานะครับสองร้อยบาท พิมพ์ใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จก็มาแล้วนะครับมีรายการข้าวผัดกุ้งหนึ่งแล้วก็น้ำส้มหนึ่งนะครับ ก็ทั้งสองรายการตรงกันนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมก็เม้นไว้ได้เลยครับผม